ใครก็ออกมาซื้อของ
พี่น้องครับ มื้อนี้ผมอยู่ บ้านไผ่ตำบลไผ่อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พี่น้องครับ มาพามาเบิ่งหมอลำนะครับ ระเบียบวาทศิลป์นะครับ พี่น้องครับมื้อนี้บัตร จักบาทครับมื้อนี้พี่น้อง ระเบียบวาทศิลป์อยู่ วัดบ้านไผ่เด้อครับ มื้อนี้บัตรผู้ใหญ่ร้อยสี่สิบบ่ครับมื้อนี้ เด็กแปดสิบบาทบ่ครับอ่าผู้ใหญ่ร้อยสี่สิบเด็กแปดสิบบาทนะครับ พี่น้องเดี๋ยวสิบห้า ไปเบิ่งทางในกันนะครับ พี่น้องครับ บรรยากาศทางในนะครับ เป็นยังไงนะครับ มาชมบรรยากาศของ เวทีหมอลำระเบียบวาทศิลป์นะครับ พี่น้องครับ โอ้นี่ก็เป็นระบบเครื่องเสียงเพิ่นนะครับ พี่น้องครับ ระเบียบวาทศิลป์ครับนี่ระบบเครื่องเสียงเพิ่นนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องเสียง ที่ควบคุมเครื่องเสียงเพิ่นโอ้ตำรวจเพิ่นก็มาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่ พี่ตำรวจมา เตรียมความพร้อมรักษาความปลอดภัยแล้วนะครับสภ.ราศีสไลด์ครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพา ย่างมาเบิ่งเวทีเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพาทุกท่านเดินมาชมเวทีระเบียบวาทศิลป์ หน้าเวทีนี่ก็โอ้มาจองกัน หลายแล้วครับยังมืดๆอยู่นะครับ พี่น้องครับเพิ่นบ่ทันได้เปิดไฟนะครับ เตรียมเพิ่น เตรียมไลฟ์สดนะครับ พี่น้องครับเตรียมไลฟ์สดแล้ว หน้าเวทียังสีมืดๆอยู่นะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับเป็นบรรยากาศของหน้าเวทีหมอลำนะครับ ระเบียบวาทศิลป์ครับวัดบ้านไผ่ตำบลไผ่อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ โอ้เพิ่นมาจองหมองนางกัน มาแต่หัวเว้นแล้วครับเอาเปิดเริ่มเปิดเพลงนะครับ พี่น้องครับ ครับหน้าเวทีหมอลำระเบียบวาทศิลป์ครับ คืนนี้นะครับ พี่น้องครับคืนวันที่สิบแปดนะครับ พี่น้องครับวันศุกร์ที่สิบแปดเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ระเบียบวาทศิลป์ทำการแสดงอยู่วัดบ้านไผ่เด้อครับพี่น้อง วัดบ้านไผ่ตำบลไผ่อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เวทีเพิ่น ระบบไฟยังบ่ทันสว่างบ่ทันแจ่มยังมืดๆอยู่เลยนะครับ พี่น้องครับ แต่ว่า แฟนคลับนี่ก็มาหลายแล้วเด้อครับ พี่น้องครับนี่ เบิ่งเอาครับแฟนคลับแถวแถวราศีสไลด์เฮานะครับ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ คืนนี้ สิบแปด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ดเด้อครับพี่น้องครับ ระเบียบวาทศิลป์ ระเบียบวาทศิลป์ทำการแสดงที่วัดบ้านไผ่ตำบลไผ่อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ อ่ามื้อนี้บัตรผู้ใหญ่ร้อยสี่สิบเด็กน้อยแปดสิบบาทเด้อครับพี่น้องครับอย่าลืมอย่าพลาดครับค่ำคืนนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ